เวลาเราพูดถึงสวดมนต์ หลายคนอาจนึกถึงการนั่งพับเพียบในห้องพระ อ่านหนังสือบทสวดอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้ว การสวดมนต์ในมุมของครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรม หรือแค่เสียงที่ออกจากปาก แต่เป็นการฝึกจิต การตั้งสติ และการเข้าถึงคุณพระรัตนตรัย ในใจเราเอง หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเคยสอนลูกศิษย์เสมอว่า ให้เอาพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ ไม่ใช่เพียงแค่กราบไหว้พระพุทธรูปภายนอก แต่ให้เราฝึกให้พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์อยู่ในจิตตลอดเวลา การสวดมนต์จึงเป็นเหมือนการเรียกสติและเชื่อมใจกับคุณความดีสูงสุด เมื่อจิตเชื่อมโยงกับสิ่งที่สูงกว่า ความคิด คำพูด การกระทำก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ท่านสอนให้พุทธศาสนิกชนหมั่นภาวนา โดยใช้บทสวดมนต์เป็นเครื่องมือ ให้เอาพระเข้ามาอยู่ในใจ ให้จิตใจมีที่พึ่งและมั่นคง ไม่หลงไปกับสิ่งเร้ารอบตัว สวดมนต์คือการตั้งสติ การสวดมนต์ทุกครั้งคือการหยุดกิจกรรมภายนอก แล้วหันมาอยู่กับตัวเอง เรานั่งลง ตั้งกายให้สงบ หายใจลึกๆ แล้วเริ่มท่องบทสวด เมื่อเราสวดทีละคำ ทีละวรรค เราต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับบทนั้นๆ สิ่งนี้เองคือสติในทางปฏิบัติ หลวงปู่ดู่เคยสอนว่า สติเป็นของสำคัญ คนมีสติแล้วไม่ตกใจง่าย ไม่เผลอทำสิ่งไม่ดี การสวดมนต์ทุกวันเหมือนกับออกกำลังกายให้สติแข็งแรง ทำให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด และสิ่งกระทบในชีวิตประจำวัน สวดมนต์ช่วยปรับคลื่นใจ เสียงสวดมนต์เป็นเหมือนคลื่นพลังที่ทำให้จิตใจนุ่มนวลขึ้น ถ้าเราสังเกตตัวเองเวลามีความเครียดหรือโกรธ พอลองนั่งสวดบทสั้นๆ เช่น อิติปิโส หรือนะโมพุทธายะ สัก 3-5 นาที ใจจะเริ่มนิ่งขึ้นทันที เหมือนเราเปลี่ยนคลื่นความถี่ภายในตนเองจากหยาบไปละเอียด หลวงตาม้าสอนให้ศิษย์น้อมใจเข้าหาพระ ผ่านบทสวดมนต์และการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ จนใจสงบเองโดยธรรมชาติ เมื่อใจนิ่งเราจะมองปัญหาชีวิตได้ชัดขึ้น แก้ไขด้วยปัญญามากขึ้น ไม่ใช่อารมณ์ สวดมนต์เป็นการเก็บบุญสะสมปัญญา การสวดมนต์เป็นการเจริญพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง เพราะเรากำลังระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย และปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดีในจิต หลวงปู่ดู่เคยบอกศิษย์ว่า เอาบุญไว้ใช้ บุญเหมือนเงินเก็บ เราทำบ่อยๆ ก็สะสมเพิ่มขึ้น พอถึงเวลาจำเป็นก็ช่วยคุ้มครองจิตให้มั่นคง นอกจากนี้การสวดมนต์ยังทำให้เราเรียนรู้ธรรมะไปพร้อมกัน หลายบทสวดแฝงหลักธรรม เช่น อริยสัจสี่ พรหมวิหารสี่ หรือปฏิจจสมุปบาท เมื่อเราสวดซ้ำๆ ความหมายจะซึมซับเข้าใจมากขึ้นเอง สวดมนต์ช่วยสร้างเกราะคุ้มครองจิต หลวงตาม้าเคยกล่าวว่า ให้พระคุ้มครองเราผ่านการภาวนา การสวดมนต์ด้วยใจศรัทธาและตั้งมั่น จะเกิดเป็นพลังงานดีๆ ในใจเราเอง จิตเราสะอาดขึ้น เบาขึ้น เมื่อจิตสะอาด สิ่งไม่ดีเข้ามาได้ยากขึ้น ในอีกมุมหนึ่ง การสวดมนต์ก่อนนอนหรือก่อนออกจากบ้าน เหมือนเราตั้งโค้ดพลังให้ใจตัวเองว่า วันนี้เราจะอยู่กับความดี ความเมตตา ความกรุณา ทำให้จิตพร้อมรับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเยือกเย็น สวดมนต์ช่วยฝึกละอัตตา เวลาสวดมนต์เราต้องลดตัวตนของเราเองลง ไม่ใช่เราสำคัญ แต่เป็นการยอมให้คุณพระรัตนตรัย คุณธรรมสูงสุดเข้ามาแทน การฝึกเช่นนี้ทำให้ใจเรานอบน้อม อ่อนโยน และปล่อยวางง่ายขึ้น หลวงปู่ดู่บอกไว้ว่า ให้ทำใจให้เหมือนผ้าขี้ริ้วเช็ดพระบาทพระพุทธเจ้า นี่คือการลดอัตตา เมื่อเราทำบ่อยๆ ชีวิตเราจะเบาขึ้น ไม่ติดยึดกับคำพูด คำวิจารณ์ หรือเหตุการณ์รอบตัวมากเกินไป วิธีปฏิบัติให้ได้ผลตามแนวหลวงปู่ดู่ เริ่มจากตั้งใจจริงๆ ว่าเราจะสวดมนต์ทุกวัน แม้วันละ 5 ถึง 10 นาที เลือกบทสวดที่ถนัด เช่น บททำวัตรเช้าเย็น หรือบทสั้นๆ อย่างอิติปิโส ชินบัญชร นะโมพุทธายะ แล้วแต่ศรัทธา นั่งในที่สงบ หายใจลึกๆ ทำจิตให้นิ่งก่อนสวด สวดด้วยใจระลึกถึงคุณพระ ไม่ต้องรีบหรือเสียงดังเกินไป ให้เป็นธรรมชาติ จบด้วยการแผ่เมตตา ขอให้บุญนี้ไปถึงตนเอง ครอบครัว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อทำต่อเนื่อง จะรู้สึกได้เองว่า ใจเราเบาลง อารมณ์เย็นขึ้น มีพลังบวกมากขึ้น ปัญหาที่เคยใหญ่จะเล็กลง เพราะใจเราเปลี่ยนไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต จิตสงบขึ้น ไม่ฟุ้งซ่านง่าย นอนหลับง่าย เพราะใจก่อนนอนสงบ มีสติแก้ปัญหา ตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ มีเมตตากรุณามากขึ้น เพราะบทสวดแฝงคุณธรรม สุขภาพใจดีขึ้น เครียดน้อยลง ส่งผลต่อสุขภาพกาย เกิดศรัทธาในคุณความดี ชีวิตมีทิศทางที่ชัดเจน การสวดมนต์คือวิธีง่ายที่สุดที่คนทุกเพศทุกวัยทำได้ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องมีพิธีซับซ้อน แค่ตั้งใจจริงๆ ก็ทำได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งเป็นประตูเชื่อมไปสู่การภาวนา สมถะวิปัสสนาได้ในอนาคต ในยุคปัจจุบันที่โลกเร่งรีบ เต็มไปด้วยความเครียด ความโกรธ ความกลัว การสวดมนต์คือเครื่องมือสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่ได้ผลจริง ทุกวันนี้เราได้ให้เวลาฝึกจิตตัวเองบ้างหรือยัง เราเคยลองสวดมนต์ด้วยใจมากกว่าปากหรือยัง เราเคยรู้สึกไหมว่า หลังสวดมนต์แล้วจิตใจเปลี่ยนไปอย่างไร เราพร้อมหรือยังที่จะให้คุณพระรัตนตรัยอยู่ในใจเราในทุกลมหายใจ คำถามเหล่านี้ไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นคำพูด แต่ต้องการให้เราสังเกตตัวเอง ลองทำแล้วดูผลจริงในชีวิต การสวดมนต์ในแนวทางของหลวงปู่ดู่ไม่ใช่แค่การท่องบท แต่คือการน้อมใจเข้าสู่ความดีสูงสุด เป็นทั้งการฝึกสติ สมาธิ และปัญญาในตัวเดียวกัน เมื่อทำต่อเนื่อง ใจเราจะเบา สุขุม มีเมตตา และพร้อมรับมือกับชีวิตได้อย่างมั่นคง ดังคำสอนหลวงปู่ดู่ที่ว่า พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักตัวเอง และคำสอนหลวงตาม้าที่ว่า ให้เอาพระไว้ในใจ สวดมนต์จึงเป็นสะพานพาเรากลับมารู้จักตนเอง และเปิดประตูให้พระเข้ามาอยู่ในใจ เมื่อใจมีพระ ความดีจะคุ้มครองเราเอง นอกจากประโยชน์ด้านในใจแล้ว การสวดมนต์ยังค่อยๆ เปลี่ยนวิถีชีวิตภายนอกของเราอย่างนุ่มนวล คนที่เคยใจร้อนจะเริ่มพูดจานิ่มนวลขึ้น คนที่ไม่เคยใส่ใจผู้อื่นจะเริ่มนึกถึงผู้อื่นมากขึ้น เพราะในแต่ละบทสวดเรากำลังปลูกฝังคุณธรรม เช่น ความเมตตา ความกรุณา ความอดทน และความกตัญญู สิ่งเหล่านี้เป็นคุณสมบัติที่หลวงปู่ดู่และหลวงตาม้าสอนเสมอว่า เกราะที่แท้จริงของผู้ปฏิบัติ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือ ความต่อเนื่อง หลวงปู่ดู่เคยกล่าวกับศิษย์ว่า การปฏิบัติคือการทำเรื่อยๆ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วจบ เปรียบเหมือนคนขุดบ่อน้ำ เราจะได้เจอน้ำก็เพราะเราขุดต่อเนื่องในที่เดียว การสวดมนต์ก็เช่นกัน ถ้าเราสวดอย่างมีวินัย วันละนิด วันละหน่อย ใจจะค่อยๆสะสมพลังบุญ พลังสติ พลังสมาธิ จนเกิดผลที่มั่นคง หลวงปู่ท่านมักสอนว่าหมั่นน้อมใจเข้าหาพระ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร ก็ให้ระลึกถึงพระในใจอยู่เสมอ นั่นแปลว่า การสวดมนต์ไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่หน้าหิ้งพระ แต่สามารถสวดในใจได้ แม้ขณะเดิน ทำงานหรือนั่งรถ เป็นการเจริญพระพุทธคุณในชีวิตประจำวัน เมื่อใจอยู่กับพระบ่อยๆ จิตเราจะนิ่งและแผ่เมตตาออกไปได้เอง ที่สำคัญ การสวดมนต์ยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจในชีวิต หลายคนเคยเล่าว่า พอสวดมนต์เป็นประจำ จะรู้สึกอยากทำความดีมากขึ้น ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะใจอิ่มบุญ อิ่มความสงบ จนไม่อยากทำสิ่งที่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่น นี่คือการเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอกโดยธรรมชาติ อีกมุมหนึ่งที่ลึกขึ้นคือ การสวดมนต์ช่วยให้เราเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เพราะในบทสวดหลายบทจะมีคำกล่าวถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และธรรมชาติของกายใจ เมื่อเราทำความเข้าใจสิ่งนี้บ่อยๆ เราจะยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น ไม่ทุกข์หนักเวลาเจอปัญหา ไม่ยึดติดกับความสุขชั่วคราว หรือความทุกข์ชั่วคราว นี่คือปัญญาที่เกิดขึ้นจริงจากการภาวนา หลวงปู่ดู่เคยบอกศิษย์ว่า ให้ทำใจให้เหมือนน้ำ น้ำไหลไปตามสภาพ ไม่ว่าภาชนะจะเป็นรูปใด น้ำก็ปรับตัวได้ คนที่สวดมนต์เป็นประจำ จะค่อยๆซึมซับหลักนี้ เข้าใจว่าโลกเปลี่ยนได้ตลอดเวลา และเราก็สามารถปรับใจให้รับได้เช่นกัน สุดท้ายนี้ จุดประสงค์ของการสวดมนต์ในสายหลวงปู่ดู่ไม่ใช่แค่ให้ชีวิตเราสบาย หรือมีโชคดีเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้เราได้กลับมารู้จักตัวเอง ฝึกจิตให้มั่นคง และเข้าถึงคุณธรรมอันสูงสุด เมื่อใจเราสงบ อ่อนโยน และเต็มด้วยเมตตา โลกภายนอกก็จะสะท้อนสิ่งดีๆ กลับมาเอง นี่คือเหตุผลที่หลายคนพบว่าชีวิตดีขึ้นจริง เมื่อหมั่นสวดมนต์และภาวนาตามคำสอนของครูบาอาจารย์ ดังนั้น หากคุณกำลังมองหาวิธีดูแลใจที่ทำได้ง่าย ไม่ต้องลงทุนสูง แถมได้ผลลัพธ์ที่ลึกและยั่งยืน ลองเริ่มต้นจากการสวดมนต์วันละไม่กี่นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มความตั้งใจให้มั่นคง เชื่อมใจเข้ากับคุณพระรัตนตรัย คุณจะค้นพบด้วยตัวเองว่า สวดมนต์ชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตของคุณ